ครับวันนี้มาแนะนำการใช้งานแอป เซอร์เวย์ บอย พี หก นะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตร Spiral curve นะครับ ก็กดเข้ามาในตัวสูตรนะครับ ตอนนี้ก็เลือกครับ เลือกเป็นโค้งซ้ายโค้งขวานะครับ เข้า อ่า in ก็คือขาเข้านะครับ ขาเข้าโค้งซ้าย ขาเข้าโค้งขวา ขาออกโค้งซ้าย ขาออกโค้งขวานะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็น ขาเข้านะครับ in ขาเข้าโค้งขวานะครับ ในหัวข้อที่สองนะครับ อันนี้เราก็ป้อนค่าพิกัดของ พี ไอ นะครับ ก็คือแบบปกติ แบบข้อมูล Data ของ ตัวแบบจะมี มีค่าพิกัดจุด พี ไอ มาให้นะครับ แล้วก็ป้อน stay ของ ที เอส ที เอส จะอยู่ อยู่ก่อนถึง พี ซี พี ซี นะครับ อยู่ทางด้าน พี ซี นะครับ แล้วก็ป้อนค่า R นะครับ รัศมีของโค้งนะครับ แล้วก็ค่าพิกัดของจุด ที เอส นะครับ จุดที่จะเริ่มทำเริ่มโค้ง Spiral นะครับ ตัวนี้โดยปกติแล้วในแบบก็จะมีให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ stay stay ที่ สิ้นสุดสิ้นสุดของตัวโค้ง Spiral นะครับ ฝั่งขาเข้านะครับ Run stay run stay ตัวนี้ก็คือระยะของ stay ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่เป็น สิบสองเมตรห้าสิบ นะครับ ระยะ offset ด้านซ้าย ตัวนี้ใส่เป็นค่าปกติเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกคำนวณนะครับ คลิกคำนวณที่ปุ่มสีฟ้าก็จะได้ แอปก็จะคำนวณค่าพิกัดมาให้นะครับ จุด center แล้วก็พร้อมออฟเซ็ตทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ตามที่เรากำหนดนะครับ ระยะทุก สิบสองเมตรห้าสิบ นะครับ อ่าผม อ่าเปลี่ยนเป็นระยะซอยทุกห้าเมตร นะครับ โปรแกรมแอป แอปก็จะคำนวณให้ทุกๆห้าเมตรนะครับ run stay นะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับ ลอง ก็ลองเลือกดูนะครับ ให้ตรงกับ หน้างานนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณ